ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอยากฟังคำชี้แจงเหมือนกันคุณผู้ชมเฉาไปทั่วโลกสื่อเยอรมันครับมาตีแผ่ว่ามันมีธุรกิจค้ากามเด็กที่พัทยาและพอตีแผ่ออกไปตอนนี้คุณผู้ชมครับหนักกว่านั้นต้องจ่ายเงิน1 ล้านแลกกับการไม่ดำเนินคดีตอนนี้ตำรวจที่เกี่ยวข้องเต้นเลยครับสั่งสอบกันหมดเลยว่าจริงหรือเปล่าสำนักข่าวของเยอรมนีเนี่ยเขามีสกู๊ปข่าวชื่อว่า Sex Tourist in Thailand ครับเนื้อหาก็พูดถึงการค้าบริการเด็กที่พัทยาช่วงเดือนกันยายนปี 2565 ตำรวจเนี่ยไปจับกุมผู้ต้องหาชาวเยอรมัน2คนข้อหาก็คือซื้อบริการเด็กอายุไม่เกิน15 ปีแต่สุดท้ายทั้งคู่อ้างว่าติดสินบนเจ้าหน้าที่ไทยเป็นเงินกว่าล้านบาทเพื่อแลกกับการให้หลบหนีออกนอกประเทศสำเร็จพอมีการแถลงข่าวจับกุมเพียง1 สัปดาห์และปัจจุบันก็ หนีไปเยอรมันแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยคุณผู้ชมล่าสุดเองพอเรื่องนี้มันฉาวไปทั่วโลกพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นทวมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2สั่งการให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มา2 วันเบื้องต้นยังไม่พบข้อมูลว่ามีการโอนเงินสินบนให้ใครและใครเป็นผู้รับเงินส่วนตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่เยอรมันเชื่อว่าคงไม่กลับมาไทยแล้วล่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างเร่งสืบสวนหาหลักฐานและข้อมูลของผู้รับสินบนให้ได้มากที่สุดหากตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่กระทำผิดจริงๆจะดำเนินคดีตามกฎหมายเต็มที่กำชับนะไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรหลายพื้นที่ในเขตภาค 2ให้เข้มงวดสแกนอย่างจริงจังไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเรื่องของการค้ามนุษย์ครับ
ซึ่งเราก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ยังไม่พบว่าจ่ายเงินให้ใคร ใครเป็นผู้รับเงินก็ยังไม่พบตรงนี้ ซึ่งเราก็กำลังตรวจสอบต่อไป ซึ่งเราเจ้าหน้าที่จริงๆเราก็อยากได้หลักฐานเขาหลบหนีเขาคงไม่มาเมืองไทย แต่ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจก็มา แต่ถ้าไม่มาช่วยส่งหลักฐานมาให้หน่อยนะครับ ว่าไอ้ที่จ่ายเงินไปเนี่ยจ่ายให้ใครกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งถ้าเจ้าหน้าที่มีการเรียกรับนั่นก็ผิดกฎหมายเราได้ดำเนินการได้
ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์นะคะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณสุภกรโนจาหรือว่าครูจาค่ะเป็นเจ้าของศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์และเด็กถูกล่วงละเมิด
ครับ
มีการเปิดเผยข้อมูลแบบนี้นะคะว่าชาวต่างชาติที่มีรสนิยมชื่นชอบการมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก เขาจะรวมตัวกันตั้งกลุ่มใช้ชื่อว่า Pedophile เอาไว้พูดคุยแล้วก็แนะนำการจัดหาทั้งเด็กชายและเด็กหญิงมามีเพศสัมพันธ์เด็กที่มีการจัดหาอายุเนี่ยจะอยู่ประมาณ 12-15 ปี แต่นิยมมากที่สุดคืออายุ 13 ปีลงไป เขาจะรวมกลุ่มกันค่ะที่บาเบียในพัทยานะคะ
ครับ
แล้วเขาจะมีการแสดงสัญลักษณ์กลุ่มกัน เช่นการใส่ตุ้มหูเป็นรูปต่างๆ คือรู้กันเฉพาะกลุ่ม และในกลุ่มนี้มีคนไทยจะเป็นคนที่เป็นธุระจัดหาเด็กมาให้ แล้วก็ยังมีคนต่างชาติที่อยู่ในไทยมานานเช่าบ้านแล้วค้นหาเด็กมามีเพศสัมพันธ์ด้วยตัวเอง คือเข้าไปยังแหล่งชุมชนชาวประมงที่มีลูกออกอุบายเสนอเงินให้เขาซื้อของที่มีมูลค่าให้เขาชักจูงไปมีเพศสัมพันธ์ซึ่งครอบครัวเหยื่อชาวประมงเนี่ยคือบางครอบครัวนะ
ครับ
เขาก็เต็มใจเพราะว่าเขาได้เงินหรือแม้แต่การใช้วิธีหาหญิงสาวคนไทยที่มีลูกติดแต่งงานเพื่อจุดประสงค์ว่าจะขอมีเพศสัมพันธ์กับลูกติดนะคะ
โอ
โอ้โฮคือไม่ได้
โอ้ย
้
ว่าจะมีสัมพันธ์กับแม่นะแต่งงานเนี่ยเพื่อจะมีเพศสัมพันธ์
คิดดูสิ ใช่เพราะ
ฟังแล้วถอน
กับเด็ก
เขาชอบเด็ก
หายใจ
โอ้โฮน่ากลัวมาก
ไงรสนิยม
ทีนี้ครูจาบอกว่าชาวต่างชาติกลุ่มนี้เนี่ยจะรู้วิธีล้มคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กในไทยอะค่ะก็คือพอถูกจับเขาก็หาทนายความไทยช่วยคดีประกันตัวหาวิธีหลบหนีกลับประเทศตัวเองหรือเลือกจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายของไทยเพราะว่าอะก็จะทำเหมือนรายที่เป็นข่าวเนี่ยวางหลักทรัพย์ขอประกันตัวขอออกนอกประเทศพอออกไปได้ก็ไม่กลับมาแล้วนะคะเพราะว่าวางหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะเป็นหลักล้านนะแต่ว่าสุดท้ายได้อิสรภาพนะคะแล้วก็ จะไม่ให้มีการส่งเอกสารราชการจากศาลไปด้วยแล้วก็จ่ายเงินดูแลเลี่ยงการถูกดำเนินคดีในประเทศไทยได้ฟังเสียงคุณครูค่ะ
อย่างถ้าเป็นกลุ่ม pedophile ก็คือกลุ่มชาวต่างชาติที่ชอบละเมิดทางเพศเด็กกลุ่มนี้เขาจะมีเครือข่ายที่อย่างกลุ่มหนึ่งที่ฝังตัวแล้วก็อาศัยอยู่ในเมืองไทยอยู่นานนะเขาจะมีเครือข่ายของเขานะครับอย่างมีเครือข่ายพอมีเครือข่ายปุ๊บก็จะสื่อกันว่าจะหาเด็กได้ที่ไหนหาเด็กได้อย่างไรใครเป็นธุรกิจหาในกลุ่มนี้เขาจะมีข้อมูลของเขาอยู่ผมมองแล้วว่าในของเราเนี่ยที่จ่ายเงินที่จะล้มคดีเนี่ยไม่มีนะให้พนักงานแต่คือเรื่องของกระบวนการที่ใช้เงินแล้วเอาไปประกันตัวแล้วหนีเนี่ย <coughs> เราพบมากที่สุดตรงนี้ครับผมมองว่าถ้า ก็ยังเป็นช่องโหว่อยู่ถ้าสมมติว่าถ้าคนกระทำความผิดเหล่านี้แล้วไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยมันก็จะดี
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมวันนี้คุณลิซ่าลำพึงแฮมิลตันเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการ สถานบันเทิงที่พัทยา
ค่ะ
บอกกับรายการเรื่องใหญ่รายวันที่คุณออฟชัยนนท์เป็นพิธีกรบอกจริงๆเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นมันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของพัทยานะ ตอนนี้ยืนยันว่าพัทยาไม่มีการค้าประเวณีและประเวณีเด็กแล้วเนื่องจากตำรวจท้องที่จริงจังที่มีกระแสข่าวบอกว่ามีการจ่ายเงิน1 ล้านบาทเนี่ยน่าจะเป็นการจ่ายให้กับทนายความของตนเองเพื่อให้เดินเรื่องขอประกันตัวเพื่อจะได้เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้เป็นการจ่ายสินบนเจ้าหน้าที่อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ